เนี่ยก็จะเป็นปัญหา ร้อยแปด ที่จะเกิดขึ้นกับการบริหารทีมบริหารลูกน้องเนี่ยให้ได้ผล บางทีเนี่ยเราก็มาเจอว่าเอ้ย การที่เรามีตำแหน่งต่างๆเนี่ยและเราพยายามที่จะใช้ตำแหน่งในการที่จะบอกให้น้องเนี่ยขยับเขยื้อนทำในสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดเนี่ย มันขยับได้ แต่ว่าหลายครั้งก็จะเจอความปวดหัวเต็มไปหมดทั้งทำไมทีมไม่สามัคคีทำไมทีมทะเลาะกันทำไมมันขยับช้าหรือบางทีทำไมเกิดการต่อต้านเล็กๆที่มันเกิดขึ้นหรือบางทีมันดูนิ่งอ่ะ ทั้งเนี้ยมันอาจจะ เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งก็คือตัวของน้องเองที่อาจจะไม่มี passion หรือมีไฟเพียงพอหรือไม่สามารถที่จะทำตามตรรกะหรือแนวทางของของพี่ได้ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเอ๊ะแล้วตัวพี่ล่ะ ทำให้เกิดสถานการณ์เหล่านั้นกับตัวน้องๆหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมา พูดคุยกันเรื่องของแปดนิสัยของ Boss เนี่ย ที่ทำให้ทีมมันขยับได้ เราอย่าพูดถึงคำว่าขยับไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็เจออยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าถามว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยมันมีมุมไหนหรือนิสัยแบบไหนหรือแนวทางแบบไหนที่จะทำให้ทีมขยับได้ โดยที่มาปรับปรุงหรือ reflect ตัวของ พี่เองเนี่ย ก็ลองมอง ดูกันวันนี้มาคุยกันแปดข้อ นะครับ เพราะนั้นเรากำลังจะสรุปง่ายๆคือไอ้แปดนิสัยของ หัวหน้างานหรือพี่เนี่ย ที่ต้องมีเพื่อบริหารทีมให้ได้ผล อันที่หนึ่งเนี่ย พูดแล้วต้องมีพลัง เขาพูดแล้วต้องมีพลังแปลว่าอะไร แปลว่าต้องชัดเจนนะว่าจะให้ทำนี่ทำนั่นหรือทำนู่นหรือขยับไปทางไหน ซึ่งก่อนที่จะพูดเนี่ย คิดมาก่อน สังเคราะห์มาก่อน ว่าแนวทางในการแก้ปัญหาคืออะไรแล้วค่อยไปบอก อย่าประมาณว่าเอ้ยน้องไปคิดดูแล้วมาบอกพี่หรือประมาณว่าเอ้ยลองไปทำดูก่อนแล้วค่อยกลับมาว่ากันนะครับ ถ้าจะให้เขาถ้ายังไม่มี solution หรือแนวทางชัดเจน ก็เอาน้องกับพี่มานั่งคุยกันว่าเอ๊ะ มันมีประเด็นตรงนี้แล้วจะขยับยังไง นิสัยอันที่สอง นิสัยที่ต้องพยายามเข้าใจคนนิดนึง เพราะคนโดยมากเนี่ย ดีมาตั้งแต่เกิดแหละ แต่ว่าสังคม การเลี้ยงดู ประสบการณ์แต่ละคนที่เจอแตกต่างกันมาเนี่ย มันทำให้คนมันต่างกัน นะ มันแต่มันก็มีไอ้คนบางประเภทอะที่มันแบบเกิดมาโหยหาแต่ความสำเร็จเอาทุกอย่างแต่มันก็มีไม่มากหรอกส่วนมากคิดไว้ก่อนว่าทุกคนเป็นคนดี นะครับ ซึ่งในการที่จะจัดการข้อจำกัด ให้ทุกคนมาเป็นคนดีและช่วยเหลือเติมพลังซึ่งกันและกันเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากพยายามเข้าใจเขานิดหนึ่ง และช่วยเติมเสริมพลังด้านบวก ให้กับน้องและกับตัวเอง แต่ว่าการเสริมพลังด้านบวกเนี่ย ไม่ใช่เป็นการยอมนะ ไม่ใช่เป็นการที่ให้เขาเนี่ย ให้ได้ทุกอย่าง เพียงแต่ประเด็นก็คือความถูกต้องอยู่ตรงไหน ตรงนั้นต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญ นิสัยที่สามที่จำเป็นจะต้องมีที่จะดูแลทีมน้องๆให้ได้ดีเนี่ย ก็คือต้องใส่ใจรายละเอียด บางคนเนี่ยพังมาเยอะมากเลยเพราะไม่สนใจรายละเอียดเน้นอารมณ์ภาพรวมๆ แต่โลกนี้สมัยนี้เนี่ยมันไม่รายละเอียดไม่ได้ไง มันเพราะว่าโลกนี้เดี๋ยวนี้เขาต้องการผลงานที่เป็นคุณภาพที่ออกมาจากการทำงานเชิงลึก และรายละเอียดเนี่ยคือทำให้คุณภาพมันต่างกัน เพราะนั้นเนี่ยการที่ลงรายละเอียดและใส่ใจรายละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ใช่การจุกจิก จนไม่เป็นภาพรวมนะ แต่ต้องมีความมีความที่ใจกว้างในการข้ามบางอย่างด้วย เพื่อที่ทำให้รายละเอียดและการที่ทำให้ทีมเนี่ยมันยังไปกัน ได้ นิสัยอันที่สี่ที่จำเป็นต้องมีก็คือฟังมากกว่าพูด ฟังเถอะและคิดเถอะ พูดไปเรื่อย มันไม่ได้อะไร เพราะสุดท้ายคนจะไม่สามารถจับประเด็นได้ว่าต้องการอะไร เพราะฉะนั้นในระหว่าง ที่จะสังเคราะห์ แล้วก็พูดแบบมีพลังได้จากนิสัยในข้อหนึ่งเนี่ย ก็เลยจำเป็นจะต้องฟัง มากกว่าพูด นิสัยอันที่ห้าที่ควรจะต้องมีก็คือเคารพคนอื่น จริงๆอยากให้มองเลยว่าทุกคนน่าเคารพทั้งนั้นแหละ เพราะแต่ละคนให้มุมมองให้ความจุนเจือกับคนอื่นในสังคม การขาดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ย บางทีอาจจะรู้สึกเอ้ยไม่ตรงกันกับฉันหรอกแต่บางทีมันก็ไปกระทบ กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งสุดท้ายก็ย้อนกลับมาหาเราอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเป็นผู้ใหญ่หรือผู้เด็ก งานใช้แรงหรืองานใช้ความคิด ทุกอย่างมันเกื้อหนุนกันนะครับเพราะฉะนั้น นิสัยที่จำเป็นจะต้องมีเลยสำหรับอันนี้คือเคารพคนอื่น นะ นิสัยอันที่หก ที่ต้องมีเพื่อให้ทีมมันขยับเขยื้อนไปได้อย่างดี นะฮะ ก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นบวก คืออะไรคืออย่าทำให้ออฟฟิศหรือที่ทำงานมันกลายเป็นความน่าเบื่อ เรื่องราวพวกนอกงานทุก นอกงานต่างๆเนี่ย บอกทุกคนไปเถอะว่าอย่าเอาเข้ามามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอะนะครับซึ่งมันจะทำให้เกิดความคิดที่ติดลบและทำให้เกิดพลังลบในสำนักงาน ใส่พลังบวกเข้าไป นะครับในสำนักงานให้เยอะนะครับ ปรามคนที่ ส่งพลังลบ และใส่พลังบวกให้กับทุกคน นิสัยอันที่เจ็ดก็คือสร้างสมดุลการทำงาน การที่ขยับเขยื้อนทีมให้ได้ดีนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจ กับน้อง แต่ว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยพังสมดุลของตัวเอง มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าทั้งเราและน้องเนี่ยก็มีเวลาที่จะต้องดูแลครอบครัว เวลาทำงาน เวลาสร้างความรู้ เวลาสังคม เวลาของตัวเอง ซึ่งเวลางาน เวลาครอบครัว เวลาสร้างความรู้ เวลาตัวเอง แล้วก็เวลาสังคมเนี่ย มันต้อง balance กันนิดหนึ่ง ทั้งน้องและเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างนิสัยในการสร้างความสมดุลเนี่ย มันจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องในการที่จะมา balance วิธีเวลาในการที่จะจัดการงานที่ได้รับความรับผิดชอบไปเนี่ย ไปทำให้มันได้ และนิสัยสุดท้ายเนี่ยก็คือสร้างมาตรฐานและระบบนะครับ การสร้างมาตรฐานเนี่ยจะทำให้เกิดการเรียนรู้ของน้องๆว่าตรงไหนพอตรงไหนขาด ซึ่งเมื่อมันพอจนเป็นมาตรฐานแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการสร้างมาตรฐานและสร้างระบบขึ้นมา ซึ่งไอ้ระบบและมาตรฐานเหล่านั้นเนี่ยมันจะไปสร้างงานอื่นที่ใหญ่กว่าเดิมได้ คิดสภาพว่า เอ้ย ถ้าทุกอย่างมันไม่มีระบบ ก็แปลว่าทุกครั้งที่ทำงานก็ต้องมานั่งสร้างระบบทำงานร่วมกันใหม่ตลอดเวลา แต่ถ้าสมมติมันมีการสร้างมาตรฐานในการทำงานเบื้องต้น สร้างระบบในการทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาเสียเวลากับเรื่องประเด็นเหล่านี้ละ ก็ไปทำงานอื่นที่มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้พยายามขมวดออกมาเป็นนิสัยที่น่ารักที่จะทำให้น้องอยู่กับเราได้ เราอยู่กับน้องได้ และทีมขยับเขยื้อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ง่ายๆก็คือ อันไหนขาดเราก็เติม สังคมที่เรียนรู้ผิด ลองใหม่ และสร้างความก้าวหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ พาทีมไปด้วยกัน อย่า อย่า เป็นหัวหน้า เป็นพี่ที่ต้องมานั่งแบกคนอื่น ทำร้ายคนอื่น นะครับ แต่เป็นคนที่เข้าใจคนอื่น ใส่ใจรายละเอียด พูดและมีพลัง ฟังมากกว่าพูด เคารพคนอื่น สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี สร้างศูนย์ทำงานที่ดี และสร้างมาตรฐานและระบบที่ดีนะครับ เพราะนี่คือนิสัยที่สำคัญที่จะทำให้น้องๆเนี่ยกับเราสามารถได้ร่วมกันขยับได้ ตรงไหนขาดเราเติมกัน ตรงไหนเต็มและเราหาอย่างอื่นเติมต่อ ขอบคุณมากครับ